กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ แอดจะลงลาวพัฒนาให้พี่น้องเนาะหลายท่านขอทักเข้ามาอ่าลงให้ไปแอดลงให้ไปเนาะค่ะอ่าเนื่องจากว่าตื่นเช้าขึ้นมามีภารกิจเยอะแยะมากมายพี่น้อง แอดฮอดบ่อยากให้มีฮอดยามคืนเนาะค่ะ บ่เฮ็ดงานบ่แล้วนะคะเฮ็ดงานบ่แล้วฟ้าวอยู่ค่ะพี่น้องฟ้าวนำพี่นำน้องอยู่เพื่อสูตรเฮาเดินต่อเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาจะลงเป็น เดี๋ยวเด้อเตรียมงานไว้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้ อ่า สิเป็นสูตรใดที่จะลงก่อนเนาะค่ะ สูตรใดเดิน ไปสูตรนั่นเลย สูตรกะมีทั้งเขาทั้งหลุดเนาะค่ะพี่น้องมีทั้งเขาทั้งหลุด กะให้พี่น้องใส่อ่าวิจารณญาณหลายๆเด้อค่ะ สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะมีเข้ามีหลุด กะเฮาก็หวังว่ามื้อนี้สูตรเฮาสิเดินต่อเนาะค่ะ สูตรเฮาสิเดินต่อ อ่าขอขอบคุณพี่น้องผู้ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ ค่ะ กะ หลายสูตรที่เข้าพี่น้องที่แน่ๆเนาะค่ะเฮาจับ ฟันไว้หกสี่เม็ดเดียว ออกเก้าสี่แอดก็เว้าอยู่ว่าแอดกับเลขหกบ่ถือสโลกกันเด้อ เอฟ ซี พี่น้องผู้ที่ตามแอดนั่นก็จะเห็นอยู่เนาะค่ะ ทุกครั้งเลยทุกงวดเลยนะคะ เอิ้นว่าทุกงวดก็เราก็จะว่าจะมีเข่าอยู่งวดหนึ่งนะคะถ้าจำบ่ผิด มีเข่าอยู่งวดหนึ่งที่อ่ามาหกไห้นะเนาะค่ะ มาหกไห้ หลักหน่วยล่างงวดที่แล้ว อ่าสูตรใด แน่เนาะค่ะเอาลงเป็นหน่วยล่างก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะลงเป็นหลักหน่วยล่างก่อน หลักหน่วยล่างแล้วก็ หลักสิบล่างเดินบ่เนาะงวดที่แล้วนะคะ หลักสิบล่าง อ่ะโตนเข่าเลยพี่น้องเตรียมไว้อยู่ค่ะเมื่อวานแต่ว่า อ่าต้องมาเช็คอีกที่หนึ่ง บัดไปล่ำแล้วมันจะเป็นแนวใหม่เนาะค่ะบัดไปล่ำแล้วมันจะเป็นแนวใหม่ หลักสิบบนเราก็เข้าอยู่หลายสูตรพี่น้องเนาะค่ะ อ่ามีคัดไว้ว่าท่านใดเอาลงบ่ท่านพี่น้องเอาลงบ่ท่านหลักสิบ บนมือนั่นเนาะค่ะปรากฏว่าเดินเดินทุกสูตรเลยสูตรที่บ่ได้เอาลงแต่ขัดออกมา ขัดออกมามันหลายพี่น้องมันหลายก็เลยว่าอ่าลงหลายสูตรแล้ว บ่ท่านลงก็ได้ดอกตี้สูตรนี่ว่าซั่น เข้าหมดทุกสูตรเลยค่ะ ก็เลยเสียดายว่าเออเอามาฝากพี่น้องเนาะ แนวทางก็จะประมาณนี้เอาไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ เว้าหลายยายห่างพี่น้องเสียเวลานำเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง สูตรนี่บ่ได้เตรียมความพร้อมมาก็แสดงว่าเฮาต้องได้ลงวิธีทำในนี้เลยเพราะว่า แอดจะเอาหลักสิบกับหลักหน่วยนี่ ลงอยู่ในคลิปนี้นำกันเลยนะคะล่างนะคะ อ่าแต่ไปเบิ่งวิธีทำเดี๋ยวเด้อแอดเบิ่งก่อนว่ามีวิธีทำอยู่ข้างหลังบ่ แอดบ่ได้แพงสูตรเด้ค่ะพี่น้องบ่ได้แพงสูตรเลยแต่ อ่า มันฝ่าวมันบ่มีเวลาไหมค่ะ บ่มีเวลาเลยนะคะ ไม่มีเวลา เอาสูตรหลักสิบล่างสูตรมันหลุดง่ายเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เดินมื้ออื่นอาจจะบ่มาก็ได้จังซี่นะคะเอาไปเบิ่งคำเตือนแล้วเนาะค่ะ ไปเบิ่ง หลักหน่วยล่างลาวพัฒนาก่อนเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้สิเดินต่อบ่ ค่ะขอให้เดินต่อให้พี่ให้น้องในเด้อค่ะ หลายท่านที่รอคอยกะมาเขามารับชม เขามาแล้วก็ซอยแอดกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดน้ำแน่เนาะค่ะ ค่ะงวดที่แล้วมันหลุดวางไว้ที่แปดศูนย์ห้าแต่ปกติจะเดินลงมาทุกงวด แต่งวดที่แล้วได้แปดศูนย์ห้าหลุด แอดก็เลยบวกค่าคงที่เข้าไปเพื่อบังคับสูตรพูดนะบังคับฮอดเลขพี่น้องตะนายเนาะ บังคับสูตรเพื่อให้เดินต่อถ้าถ้าบวกสี่ ห้าบวกสี่ก็จะได้เก้าหลักหน่วยล่างก็จะเดินต่อที่เลขเก้าเนาะค่ะ บังคับกันนะถ้าหาโตเฮาก็ตามมาไปแห้งอ่ะเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งว่าเขาสิเดินให้บ่ที่เฮาเพิ่มค่าคงที่หลายสูตรที่เดินต่อเนาะค่ะ หลายสูตรที่เดินต่อหลายสูตรก็หลุดเลย เพราะฉะนั้น มื้อนี้เฮาจะสามารถฟันเน้นๆได้บ่ สูตรล่างสูตรบนเนาะค่ะ จะฟันเน้นๆได้ไหม วันนี้เนาะค่ะมื้อนั้นฟันหกสี่บน ออกเก้าสี่ เอฟ ซี พี่น้องหลายท่านแอดจะบอกอยู่ว่าหกบ่ถืกสโลกับแอดเดอร์เลขหกลาวพัฒนาเนี่ย พี่น้องไปตีลังกากลับหกเป็นเก้าได้กันหลายอยู่ว่าซั่นเนาะค่ะขอบคุณสำหรับน้ำชากาแฟเด้อค่ะที่พี่น้องซอยอ่า เข้ามาเนาะค่ะ อ่าบ่ได้เรียกร้องเอาน้ำพี่น้ำน้องเด้อค่ะแล้วแต่พี่น้องอ่าได้โชคได้ลาภแล้วอ่ะซอยค่ากาแฟนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อ่านี่คือเฮาให้แนวทางฟรีเนื่องจากว่าแอดจับแนวทางของตัวเองบ่ได้พี่น้องคะ จับไม่ได้เลยแตะไม่ได้แตะผ้าพี่น้องแสลกโลดเนาะค่ะก็เลยอยากเข้ามาแบ่งปันพี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะ งวดนี้ได้เก้าหนึ่งหกศูนย์ นี่ค่ะพี่น้องวิธีทำเก้า สอง สิบแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด เอ็ดคือหนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสี่ได้สิบคือศูนย์ เก้าหนึ่งหกศูนย์ที่หลักหน่วยล่าง อีหยังล่ะพี่น้อง เก้าหนึ่งหกศูนย์ เมื่อนั้นบวกผิดเด้เก้าหนึ่ง หก ศูนย์ เอฟ ซี เนี่ยโอ้งามงามเลยค่ะเขามาบอกให้โอ้ใจงามอีหลีเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้ออ่าคนเฮาก็มีผิดมีพลาดเนาะพี่น้องเนาะค่ะผิดเฮายอมรับผิดบ่เป็นหยังดอกค่ะทุกคนผิดถูกได้เนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรที่สอง ก็ต้องบวกค่าคงที่อีกเพราะว่าเฮา บวกไว้แต่งวดก่อนแต่นี่นะคะ บวกไว้แต่แสดงว่างวดที่แล้วบ่เดินแอดเลยมาเข้าคงที่ งวดนี้ก็เลยได้อานิสงส์นำเลขเก้า โอ้เลขเก้ามันได้อยู่ในสเต็ปของเขาเนาะค่ะได้ในในสูตรของเขาอยู่แล้ว อ่าเฮาว่างเจ็ดแปดเก้าศูนย์หลักหน่วยล่าง ล่างออกแปดเก้าเลขเก้ามาไปเบิ่งงวดนี้ค่ะพี่น้องได้ตัวใดนะคะแอดเขียนปากกาแดงแล้วแต่สิจับถือความฝ่าวเนาะค่ะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สี่ สามสิบสอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้า บวกเจ็ดได้สิบหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า หก เจ็ด แปด เก้าห่วยหก เจ็ด แปด เก้ามาเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้มาสิมาเลขผสมพงษ์เลยเนาะบัดนี้ หก เจ็ด แปด เก้า หกมาอีกแล้วพี่น้อง อย่าว่าชนหกกันทั้งสี่สูตรนะ พี่น้อง แปลเด้อค่ะเพราะว่าแอดว่างแนวทางแอดบ่ว่างตัวกันจักมือเพราะว่ามันจะเพิ่ม เฮาพยายามเน้นให้มันน้อยคู่ save พี่น้องนะคะแอดพยายาม save พี่น้องฟังเด้อค่ะ แอดไม่วางตัวกันเลยพี่น้องจะเห็นวิธีวางแนวทางของแอดเนี่ยจะบ่ลงตัวกันให้พี่น้องคิดเบิ่งเอาเองว่า อาศัยวิจารณญาณเจ้าของเอาว่าเป็นตะกันบ่ แนวทางของแอดนี่ว่างจังสี่จังสี่จังสี่แอดจะเว้าลงอยู่ว่าแอดกับหกบ่ถูกโศลกกันทุกครั้งที่พูดแบบนี้จะตีลังกาไปเป็นเก่าแต่แอดบ่แนะนำไปว่า อ่าตัวกันนู่นนี่นั่นบ่ว่า พี่น้องใส่วิจารณญาณเอาเองนะคะเพราะว่าเฮาถ้าแอดสามารถเฮ็ดได้คู่เดียวโดดเดียวบนคู่เดียวล่างคู่เดียวคือจังหวดสี่หาล่างน่ะแอดฟันสี่หาล่างออกสี่หาให้ นะคะ งวดนี้ถ้าชนกันทั้งสิบทั้งหน่วยแอดก็จะฟันให้อยู่แต่ฟันตามสูตรมาบ่มาขึ้นอยู่ที่ดวงแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ชนกันที่เลขหกกับเลขเก้าที่หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สาม สูตรที่สามเนาะค่ะสูตรที่สามวางไว้เก้าศูนย์สองสี่แปด หลักหน่วยล่างมาที่แปดเก้าของเราเข้าที่เลขเก้าเนาะ โอ้ขันส้นกันอีกกับพี่น้องก็คิดเอาเอง นะคะห่วยมาส้นอีหลีนะคะนี่เห็นบ่ค่ะแอดเอาปากกาหน่อยเขียน เอาหลักอ่าหน่วยบนบวกเลยค่ะบวกกันเทื่อนึงแล้วก็เดินเลยค่ะพี่น้องบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสี่หลักหน่วยบนคือสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าบวกหนึ่งได้หกนั่นหกบวกสองได้แปดแปดบวกสองได้สิบสิบคือศูนย์ศูนย์บวกสี่ได้สี่ห้าหกแปดศูนย์สี่แม่นพี่น้อง ห้าหก แปดศูนย์สี่เนาะค่ะ ชนกันที่เลขหกแล้ว สามสูตรลวดที่หลักหน่วยล่างบัดนี้เอาคิดเอาเองเด้อพี่น้องเนาะค่ะ คิดเอาเอง แอดกับเลขหกมันบ่ถือกันจักเทียเลยเนาะค่ะ สูตรที่หนึ่งได้หก สูตรที่สองได้หกสูตรที่สามก็ยังได้หก อ่าชนเก่าอยู่ชนศูนย์อยู่อันมุนันล่องไปย่างละสองไปดูสูตรตัดสินดูค่ะพี่น้องนะคะ สูตรตัดสินงวดที่แล้วมันแม่นหลุดบัดนี้พี่น้องนะคะ หลุดที่ แปดเก้าเก้าสี่เนาะค่ะไปเบิ่งกันนะ สิชนน้ำเพลินบอเนาะค่ะสูตรนี้ แอดตังแล้ว หลักสิบล่างอ่าหลักสิบบนบวกกันสามครั้งหลักหน่วยบนสองครั้งได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งแล้วก็บวกแปดนะคะ ได้เก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกหกบวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดบวกสองได้เก้าเก้าบวกหนึ่งได้สิบสิบคือศูนย์ศูนย์บวกแปดได้แปดได้หกเจ็ดเก้าศูนย์แปดพี่น้องถูกแอดเช็คแล้วนะคะ หกเจ็ดเก้าศูนย์แปด หก เจ็ด เก้าศูนย์แปด เอาอีหยังจะเกิดขึ้นกับช่องเนาะมื้อนี้เนาะค่ะแตกกระจายอีกแท้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฟันได้บ่จะไปเบิ่งหลักสิบก่อนเด้อค่ะพี่น้องจะไปเบิ่งหลักสิบก่อน ว่าสิเป็นแนวใด สี่สูตรชนที่เลขหกเม็ดเดียวที่หลักหน่วยล่างบัดเท่านี้พี่น้องแอดว่าจะเอาหลักสิบใส่น้ำคงจะบ่ทันแล้วล่ะเพราะว่าสิบนาทีแล้วเอาแคบเอาหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ อ่าผ้าม่านปิวลงบ่ก็เลยบ่แจ้งซะ เนาะค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง เอาแสงใส่ให้ก่อน สี่เหลี่ยมตาซ้ำตืม แอดว่าจะเอาหลักสิบลงน้ำกันบ่ทันแล้วเนาะค่ะเพราะว่าสิบนาทีแล้วเอาพี่น้องแคบเอาหลักหน่วยล่างก่อน ชนกันที่เม็ดเดียวที่เลขหก นะคะ เลขเก้าล่องเก้าเด้อค่ะพี่น้องเก้ามีอยู่สามสูตรอยู่นะคะ เก้ามีอยู่สามสูตร อ้าวแปดก็มีสามสูตรคือกันเนาะค่ะ หกแปดเก้ามาที่หลักหน่วยล่างบ่นอมือแรงเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากร พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ